สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป วิดีโอ ในการนำเสนอจุดเข้าเทรดในแท่งเทียน 5 นาที กับโบรกเกอร์ IQ Option นะครับ วันนี้ก็จะเทรดสัก 3 ไม้นะครับ เพื่อรักษาวินัยนะครับ ป้องกันหัวร้อน หนีมาเทรดในแท่งเทียนแท่งละ 5 นาทีครับ เลือกคู่เงิน แล้วก็กดขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายเห็นมี <coughs> แท่งเทียน ลักษณะ จะส่งขึ้นนะครับ จะส่งแท่งเทียนแท่ง ที่กำลังกดเมื่อสักครู่นะขึ้นไปนะครับ ด้วยเส้นสีฟ้า ตัดกับสีดำไปนานแล้ว สีฟ้าคือ EMA 6 สีดำคือ SMA 7 นะครับ เป็นเส้น Moving Average นะครับ และเราก็ใช้ Stochastic นะครับกับ MACD ประกอบกันด้วยนะครับ เราตีเส้นแนวต้านไว้นะครับ ถ้าพ้นแนวต้านไปได้ แท่งเทียนนี้ก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับ ตามที่เราคาดการณ์เมื่อสักครู่นะครับว่าด้านซ้าย มีแท่ง สีเทาๆนะครับ ซึ่งก่อนนั้นน่าจะเป็นสีเขียว กลับมาเป็นแดง เสร็จแล้วก็กลายเป็นสีเทาทำให้แท่งที่กำลังเทรดเมื่อสักครู่ มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปได้นะครับ เราก็เลยมาเทรดในแท่งเทียน 5 นาทีนะครับ หมดเวลา 5 นาทีนะครับ แท่งละ 5 นาทีก็ใช้เวลานานนะครับ ยังไงก็ต้องรักษาวินัยนะครับ ไม่หัวร้อนนะครับ รักษาทุน ในพอร์ตไว้นะครับ กำไรให้ยั่งยืน เป็นการเข้าซื้อนะครับ คู่เงินยูโร USD นะครับ คู่เงินดิจิตอลนะครับ กับ โบรกเกอร์ IQ Option มาดูซิว่า แท่งเทียนนี้จะขึ้นไปหรือไม่ ตอนนี้ลงมาอย่างแรงนะครับน่าจะดีดขึ้นนะคาดว่าเพราะยังคงเหลือเวลาอีก30 วินาทีก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้เข้าเทรดนะครับตอนนี้หมดเวลาเทรดแล้วนะครับ กดไม่ได้นะครับก็รอให้แท่งเทียนเขาวิ่งไปนะครับขึ้นจริงๆนะครับ มาขึ้นตอนเหลือ30วินาทีสุดท้ายนี่แหละ นั่งรอมาตั้งนานนะครับเกือบ5นาที5นาทีครึ่งพอดีขึ้นนะครับ ตามที่เราคาดการไว้นะครับ เป็นการเทรดชุด follow trade นะครับ follow trade ก็คือเทรดตามเทรนนะครับตามเทรนขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ ไม้ที่1ผ่านไป เดี๋ยวเรามาหาดูไม้ที่2เลือกหมดเวลา5นาทีนะครับ แท่งเทียนชุดนี้ ด้านซ้ายเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ แต่ทีนี้แท่งด้านซ้ายมือนะครับก็มีเนื้อนิดเดียวนะครับแต่สังเกตเห็นว่าไส้ข้างล่างเยอะมาก เมื่อเปิดแท่งเทียนสีเขียวแท่งนี้ขึ้นมาเห็นว่าเนื้อแท่งเทียนสีเขียวเนื้อเนี้ยมากกว่า แท่งเขียวซ้ายมือก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็รอจังหวะที่กราฟย่อลงมานิดหนึ่ง แล้วเราก็กดขึ้นไปตามเทรนนะครับ ก็นั่งรอไปอีกประมาณ2นาทีกว่าๆนะครับ เราเลือกที่ กราฟแท่งเทียน5นาทีแล้วเราก็ ศึกษา เรื่องของแท่งเทียน ว่าหากว่า แท่งเทียนลักษณะนี้นะครับเกิดขึ้นแล้วแท่งต่อไป จะมีสัญญาณอย่างไรสัญญาณขึ้นหรือสัญญาณลงนะครับถ้า เป็นไปตามเทรนนะครับกราฟก็จะขึ้นอย่างรุนแรงนะครับก็คือเส้นสีฟ้าเริ่มดันแท่งเทียนสีเขียวนี่นะครับขึ้นไปนะครับ ลักษณะการเทรดแท่งเทียน5นาทีก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลานานนะครับ1แท่งใช้เวลา5นาที เราก็มีโอกาสคิดนะครับ มีโอกาสตัดสินใจ มีโอกาส ที่จะพิจารณาว่าจะเข้าเทรดหรือไม่นะครับประกอบกับเวลาอันยาวนานอย่างนี้นะครับก็มี ความเสี่ยงก็ค่อนข้างลดลงนะครับหัวร้อนก็จะลดลงนะครับถ้าเรามาเทรดในช่วงเวลาแท่งละ5นาทีนะครับ แต่เราก็อาศัยชุดรูปแบบแท่งเทียน1นาทีเหมือนเดิมนะครับ แท่งยาวมาและต่อไปก็เป็นแท่งสั้น เป็นแท่งพักตัวแท่งที่3ก็จะเป็นแท่งวิ่งนะครับลักษณะนี้นะครับ แต่เขาจะวิ่งแท่งละ5นาทีนะครับ แท่งเทียนแท่งละ5 นาทีเหมาะสำหรับการเทรดตามเทรนนะครับ เทรดตามลงหรือตามขึ้นนะครับ ไม่เหมาะสำหรับการสวนเทรนนะครับ และ เราใช้ตัวชี้วัด3ตัวประกอบกันนะครับก็คือเส้น moving average นะครับก็คือเส้นสีฟ้านะครับ EMA 6 สีฟ้า SMA 7 ตัดกันนะครับตัดกันเมื่อไหร่ เส้นสีฟ้าชี้ไปทางไหนก็กดตามนั้นนะครับ ใช้ Stochastic นะครับ กับ MACD นะครับถ้า เส้นสีเขียว กลางขึ้นนะครับก็คือกราฟก็จะขึ้นนะครับถ้าหักลงกราฟก็จะลงนะครับ ก็ผ่านไปเป็นไม้ที่2นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับเป็นไม้ที่2นะครับชนะ2ไม้แล้วก็ควรจะหยุดนะครับมีกำไร2ไม้แล้วก็จะหยุด ถ้าแพ้2ไม้หรือขาดทุน2ไม้ก็ควรจะหยุดนะครับ ตามวินัย แต่ขออนุญาตดูต่ออีกสักไม้หนึ่งเห็นกราฟกำลังจะวิ่งดีนะครับ ถ้ากราฟวิ่งเป็นเทรนเมื่อไหร่นะครับตัวชี้วัดก็จะใช้ได้นะครับยังได้ผลนะครับ ถ้าไม่เป็นเทรนนะครับก็คือ ไม่เป็นรูปโค้งๆอ่ะโค้งขึ้นโค้งลงอย่างเงี้ยก็ตัวชี้วัดก็ใช้ไม่ค่อยได้ผลนะครับ เราต้องประกอบกับแท่งเทียนต้องวิ่งแรงๆนะครับแท่งเทียนวิ่งแรงๆหมายถึง ปริมาณการซื้อขาย ค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้กราฟวิ่งแรงอย่างเนี้ยเหมาะกับการใช้ ตัวชี้วัดหรือ indicator ประเภทตามเทรนนะครับ ที่เราใช้อยู่ในขณะนี้นะครับ สองไม้ผ่านไปนะครับเราก็กดขึ้นตามเทรนไปนะครับมาดูไม้ที่3ซึ่งในช่วงเช้าๆนะครับ ประมาณ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็กราฟก็ค่อนข้างจะพอใช้ได้นะครับ เหมาะสำหรับการเทรดแท่งเทียนแท่งละ5นาทีนะครับ1นาทีนี้จะไม่เหมาะเลยนะครับในช่วงเช้า ก่อนถึงเที่ยงนะครับ เพราะว่ากราฟ ผันผวนสูงนะครับบางทีก็ไม่วิ่งเลย ก็โอกาสที่เราจะขาดทุนก็สูงนะครับ ไม้ที่3นี้นะครับแท่งเทียนแท่งนี้นะครับขึ้นไป เป็นแท่งเขียวแล้วกลับตัวลงมาเป็นแท่งแดง ทิ้งไส้ไว้นะครับบ่งบอกว่า ปริมาณการซื้อ เริ่มลดลงนะครับ เริ่ม ลดลงนะครับ ปริมาณการขายเริ่มเข้ามานะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็หาจุด เข้านะครับโดยกดลงนะครับ เอาจุดที่ได้ราคาดีๆนะครับ ตามรูปแบบนะครับ ลักษณะแท่งเทียนนี้นะครับแท่งนี้ถ้าจบลงแล้วแท่งต่อมาเป็นสีแดงนะครับเราจะกดลง ตามรูปแบบ กลับตัวนะครับกลับตัว ถ้าเป็นสีแดงเมื่อเปิดแท่งเราจะกดลงนะครับ ซึ่งตอนกดลงนั้นกราฟอาจจะดีดขึ้นเป็นแท่งเขียวก่อน แล้วกลับมาเป็นแท่งแดงเหมือนเดิมนะครับซึ่งเป็นไปตามรูปแบบแท่งเทียนชุด follow trend ชุดการกลับตัวลงนะครับ เราเลยขยายมาดูในช่วง30นาทีดูกรอบเวลา30นาที1ชั่วโมงมาไม่ชัด สัก30นาทีออกมาชัดเจนมากเดี๋ยวรอจบแท่งนี้ถ้าเปิดเป็นสีแดงเมื่อไหร่กดลงนะครับ เนื่องจากว่าขึ้นไปทิ้งไส้ลงมาแล้วนะครับปริมาณการซื้อลดลงแล้วนะครับเริ่มอ่อนตัวลง กลับมาเป็นแรงขายเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คาดการว่ากราฟจะลงมาถึงเส้นแนวรับที่เราตีไว้นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นแนวต้านนะครับเส้นสี ฟ้าที่ตีไว้นะครับ ตีเส้น trend line สีฟ้าไว้นะครับตอนนี้กราฟเป็นสีเขียวอยู่ถ้าแดงเมื่อไหร่กดลงครับ ถ้ากดลงแล้วกราฟอาจจะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วถอยลงมาก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นไปตามรูปแบบแท่งเทียนกราฟกลับตัว แดงแล้วครับเดี๋ยวรอย่อนิดนึง ย่อลงเราจะกดลงครับ รอย่อลงนิดนึง อีกครับ ต้องมาใต้เนื้อแท่งแดงก่อนหน้านะครับ ต้องลงมาต่ำกว่าเนื้อแท่งสีแดงก่อนหน้านะครับถึงจะกดลงนะครับ ลงต่ำแล้วครับ กดเลยครับกดลงนะครับ เมื่อกดลงแล้วแท่งเทียนแท่งนี้อาจจะขึ้นเป็นสีเขียวไปก่อน แล้วใกล้ๆจะหมดเวลากราฟก็จะดีดลงมานะครับเป็นไปตามรูปแบบแท่งเทียนนะครับ กราฟกลับตัวลงนะครับ follow trend ชุดกราฟกลับตัวลงนะครับ เนื่องจาก แท่งแดงก่อนหน้าขึ้นไปสูงแล้วทิ้งไส้ลงมานะครับ แล้วแท่งเมื่อสักครู่ที่เรากดลงไป เปิดเป็นแท่งสีแดง ต่ำกว่าเนื้อแท่ง แดงก่อนหน้านะครับแท่งที่มีไส้นะครับเราก็เลยกดลง แต่เมื่อกดลงแล้วแท่งเทียนแท่งนี้อาจจะขึ้นเป็นเขียวก่อนแล้วลงมาเป็นแดงนะครับ ก็ต้องรอหมดเวลานะครับ ยังไม่ แท่งละ5นาทีก็ใช้เวลานานนะครับ แท่งเทียนขึ้นไปแล้วอาจจะถอยหลังลงมาได้นะครับเพราะว่า เวลายังเหลืออีกเยอะ เรามองว่าแท่งแดงก่อนหน้าทิ้งไส้ลงมา แท่งต่อไปคือแท่งสีเขียวนี่แหละครับจะต้องลงนะครับคาดการเขาว่าเขาจะลง เป็นไปตามรูปแบบแท่งเทียน กลับตัวลงนะครับ เนื่องจากว่าแท่งสีแดงนี้ทิ้งไส้ข้างบนยาวมากนะครับ แล้วลงมาไม่ต่ำกว่าแท่งเขียว ยาวด้านซ้ายก่อนหน้านั้นนะครับ เราก็เลยคาดการณ์ว่าแท่งนี้ เขาจะลงนะครับเป็นชุด follow trend กลับตัวลงนะครับ ตามเทรนลงนะครับ ดูซิว่าเขาจะลงหรือเปล่า ถ้ากราฟโกงเราก็คือขึ้นไปยาว ถ้ากราฟไม่โกงลงมาครับ ถ้ากราฟไม่โกงนะครับต้องลงมานะครับตามรูปแบบแท่งเทียนที่เราได้ เรียนรู้กันมา ใช้เวลาค่อนข้างจะนานกว่าจะมองแท่งเทียนออกนะครับก็ใช้เวลานานหลายปีนะครับ ยิ่งมาเล่นแท่งเทียนแท่ง5นาทีแล้วนะครับการวิเคราะห์เนี่ย ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ ประกอบกับเราได้ใช้ตัวชี้วัด มาประกอบกันด้วยนะครับ ตัวชี้วัดหรือว่า indicator นะครับเป็นเครื่องมือนำทางในการเข้าเทรดนะครับ ซึ่งชุดนี้เราจะเทรดเป็นลักษณะ follow trend นะครับตามเทรนนะครับตอนนี้กดลงมาแล้วนะครับ เอาเป็นว่ากราฟน่าจะไม่โกงเรานะครับลงมาลงมาตามรูปแบบแท่งเทียน ถ้าโกงนี่เขาดิขึ้นไปยาว เป็นเขียว ถ้าไม่โกงลงมานะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาพิสูจน์กันนะครับบางครั้งบางคราวถ้ากราฟดีเป็นแท่งเขียวเมื่อไหร่ปั๊บเราแพ้นี่อาจจะหัวร้อนได้นะครับก็ ใจเย็นๆ แพ้ก็ช่างมันขาดทุนก็ช่างปล่อยไปเลยนะครับเพราะว่าเรายังมีเวลา อื่นนะครับมีวันอื่นที่จะสามารถเข้าทำการซื้อขายได้นะครับ ก็มีสติมีสมาธินะครับ ในการเข้าเทรดนะครับ มองแท่งเทียนให้ออก ดูการวิ่งของแท่งเทียนศึกษาพฤติกรรมของแท่งเทียนนะครับถ้าวิ่งแรงๆแสดงว่าปริมาณการซื้อขาย มีมากนะครับก็เข้าเทรดได้ดีนะครับโดยเฉพาะการเทรดแบบ follow trend หรือตามเทรดนะครับ ครับก็เหลืออีก30วินาทีนะครับ น่าจะชนะขาดนะครับ ไม่โกงเรานะครับ ก็ ชนะ มีกำไร3ไม้ต่อกันนะครับก็หยุดนะครับ พอสำหรับวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะได้กำไรเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร ขอให้เรารักษาวินัยไว้ก่อนนะครับ เราดูกราฟนะครับ ชุดไหนคู่ไหนที่มีไส้เยอะๆเราหลบเลยนะครับ เราไม่เล่นเลยนะครับอย่างนี้นะครับมีไส้เยอะๆไส้บนไส้ล่างยาวมากนะครับ มันเกิดการลังเลนะครับเราเข้าเทรดก็มีโอกาสที่จะขาดทุนนะครับ ช่วงเช้านะครับก่อน 11 นาฬิกาเหมาะสำหรับการเทรดแท่งเทียนแท่งละ 5 นาทีนะครับ หมดเวลา 5 นาทีนะครับ 1 นาทีไม่เหมาะนะครับเนื่องจากว่ากราฟ ไม่วิ่งนะครับวิ่งน้อยมากนะครับมองเทรดไม่ออกนะครับถ้าแท่งเทียนแท่งละ 5 นาทีเราก็มีโอกาสที่จะมีกำไรนะครับ เนี่ยนะครับกราฟที่มีไส้เยอะๆนะครับกระชากขึ้นกระชากลงอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ควรที่จะเข้าออเดอร์นะครับไม่ควรที่จะเข้าซื้อขายเลยนะครับ ถ้าลักษณะนี้ ก็มีโอกาสเข้าและมีโอกาสที่จะได้กำไรนะครับแต่ว่าเวลาเหลือน้อยก็ไม่ควรเข้าเหมือนกัน